สวัสดีครับทุกคน วันนี้ Day off ของพวกเราชาว 2HOUSES นะครับ Day off ของเมลเมลมาทำอะไร เมลมาตัดผมนั่นเองนะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ ผมจะตัดเจ้าแผงคอนี้ออกแล้ว เจอกันครับ
ใส่แบงค์ไหมครับ
โอเคแล้วนะ
ครับ
เดี๋ยวพี่พัดเสร็จให้ครับ
เสร็จจากการตัดผมนะครับ เราก็มานวดกันต่อครับ มากับปามาครับไปเจอกันครับ ถึงแล้วครับ เรามานวด อีเจอกันครับ มาให้มานวด มาบอกว่าพักฟื้นร่างกาย อ๋อไม่ได้ดิ ตั้งกล้องไม่ได้ เจอกันครับ